ร้าน Nice Techno Computer สวัสดีครับ ก่อนอื่นทางร้านก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ออเดอร์สินค้าเข้ามากับทางร้านของเรานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการขึ้นสินค้าเพื่อที่จะไปส่งขนส่งเอกชนให้กับลูกค้านะครับ โดยปกติทางร้านของเรานะครับ จะตัดรอบที่ประมาณบ่ายโมง หมายความว่าลูกค้าที่สั่งเข้ามาหลังจากบ่ายโมงนะครับ ทางเราจะส่งสินค้าให้ในวันถัดไปนะครับ เนื่องจากเราต้องเผื่อเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อที่จะให้ช่างเนี่ย test เครื่องซ้ำให้กับลูกค้านะครับผม ถ้าเราส่งประมาณบ่าย3โมงจะทันรอบของขนส่งนะครับออเดอร์ประมาณ 90-95%เนี่ยลูกค้าจะได้รับในวันถัดไปเลยนะครับ ก็จะมีแค่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ที่ลูกค้าจะยังไม่ได้รับ ถ้าลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ อยากจะได้ของภายใน 1 วันเลย เราสามารถส่งเป็น Grab Bike หรือ Lalamove ให้ได้นะครับ ส่วนลูกค้าที่สั่งของเข้ามาจำนวนมากนะครับ เช่นอาจจะเป็น 20 30 40 เซตอย่างเงี้ย ทางร้านเราจะใช้รถของเราไปส่งให้เองนะครับ ส่วนการติดตั้งก็แล้วแต่ตกลงนะครับ เราสามารถติดตั้งให้ได้ หรือบางทีลูกค้าไม่อยากให้ติดตั้งเราก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ หลังจากส่งของกลับมาแล้วนะครับ ทางพนักงานฝ่ายขายของเรานะครับ ก็จะแจ้งเลขที่ส่งของให้ลูกค้าทางช่องทางที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เช่นสั่งทางไลน์แล้วก็จะแจ้งไปทางไลน์ทาง Mesenger ทางเพจนะครับผม แล้วก็วันต่อมาเราก็จะมาไล่เช็คสถานะให้ลูกค้านะครับ ว่ามีออเดอร์ไหนที่มีปัญหาหรือเปล่าทำไมไม่จัดส่งแบบนี้นะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้รับของและใช้งานได้อย่างรวดเร็วครับ ของไม่ต้องตกหล่นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ